MAP น่าจะโรงแรมแบบโรงแรมผีสิงนะ Terror Hotels นะครับผม อุ้ย โห นะครับผม อุ้ยมี ห้องใต้ดินด้วย โอ้โห อันนี้ก็ตรงยาวเลยนะครับผม ตรงยาวเลย อุ้ยเชี่ยแล้วเชี่ยแล้ว อุ้ยมันลุกตามมา <laughs> อุ้ย
ตอนนี้ช่องพี่มีกลุ่มแล้วนะฟังเอาไว้ซะอ๋อลืมบอกมีเสื้อขายด้วยนะรีบไปซื้อกันด้วยราคาย่อมเยาด้วยรีบไปซื้อกันซะลิงก์อยู่ด้านล่างนี่เอง
โอเคครับผมทุกๆคนครับผมเรายังอยู่กับ Evade 2.0 เหมือนเดิมนะทุกคน และนี่ก็คือ map ที่มีชื่อว่า Terror Hotels นะทุกคน น่าจะเป็นโรงแรมผีสิงหรือเปล่าเนี่ยทุกคน map น่าจะโรงแรมแบบโรงแรมผีสิงนะ Terror Hotels นะครับผม อุ้ย โห อ๋อ นี่คือห้องโถงใช่ไหม โอเค เรามาเริ่มจากห้องโถงกันเลยดีกว่าไหมทุกคน นะครับผมห้องโถงนี้ก็ค่อนข้างจะกว้างนะทุกคน นะครับผมกว้างแล้วก็มีที่เล่นแบบว่า emote แบบนี้ได้เลย นะครับ ง่ายอยู่เหมือนกันนะครับผมแต่ว่าพี่ล้มไปแล้ววะ <laughs> เฮ้ยพี่ล้มแล้ว โอเค ไปกันต่อครับทุกคนพี่ว่าส่วนใหญ่เนี่ย Terror Hotel เนี่ยฮะจุดขายของมันนี่คือน่าจะเป็นทางตรงนะครับผมทางตรง แล้วก็มีหลายแยกด้วยนะทุกคน นะครับผมอุ้ยมี ห้องใต้ดินด้วย มีใต้ดินด้วยนะครับผมทุกคน นะฮะ นี่น่าจะเป็นประมาณขอบ map ของ Terror Hotel นะทุกคนนะครับ เนี่ยเดี๋ยวเราลงไปสำรวจกันเลยดีกว่าครับ อุ้ย อันนี้ก็แบบว่ามีหลายแยกเหมือนกันทุกคน หลายแยกเหมือนกัน โอ้โหอันนี้ก็ตรงยาวเลยนะครับผมตรงยาวเลยอุ้ยเชี่ยแล้วเชี่ยแล้ว อุ้ยมันลุกตามมา <laughs> อุ้ยโอเคข้างล่างนี้คือก็ดูเหมือนจะไม่มีอะไรนะครับผมก็ทางยาวๆนี้ นะครับผมอุ้ยทางนี้คืออะไรอ่ะ อุ้ยทางนี้ทางตันโอ้โหแย่แล้ว มีทางตันด้วยโอ้โหนึกว่ามันจะเชื่อมหมดไอ้บ้าเอ้ย โอ้โหเราต้องหาทางขึ้นก่อนครับตอนนี้ โอเคครับมันขึ้นให้พี่ละ เราดูข้างล่างแล้วครับผมมาดูข้างบนกันบ้างครับ ไหนเป็นไง ประตูเปิดได้ไหมไม่ได้ว่ะประตูเปิดไม่ได้ด้วยข้างบนนี้ก็มีทางเชื่อมไปทางห้องโถงเหมือนกันแต่พี่คงไม่โดดลงแล้วฮะขี้เกียจขึ้นนะฮะ <laughs> ขี้เกียจขึ้น นี่ครับ จุกอุ้ยเดี๋ยวทางตันเหรออุ้ยเชี่ย ทางตันโอ้โห ไม่บอกกันเลยว่าเป็นทางตันโอ้โห และนี่คือเป็นลิฟต์เหรอ อย่าบอกนะว่ามันกดได้ อุ้ยจริงด้วยว่ะทุกคน เจโด นี่คือของใหม่เลยนะของแบบนี้ มีลิฟต์ด้วยครับทุกคน อ๋อที่พี่บอกว่ามันคือทางตันนี้ไม่ใช่อะไรครับ มันคือที่ใช้ลิฟต์ อ๋อโอเค โอเค ไปขึ้นด้วยครับนาย ขึ้นด้วยครับขึ้นด้วย โอเคเลยครับผม โอ้ยเอา โอเคเอ้ยถือว่าเจ๋งถือว่าเจ๋งเลยแสดงว่ามันก็คงต้องมีอีกฝั่งอีกใช่ไหมคงมีอีกฝั่งแน่เลยครับไปดูอีกฝั่งก่อน อ๋อไม่มีครับผมนะ ไม่มีครับผมแสดงว่ามีแค่ฝั่งเดียว โอเคมีแค่ฝั่งเดียวครับผมลิฟต์น่ะถือว่าว้าวเลยนะสำหรับ map นี้นะทุกคน นะครับสำหรับ map นี้คือถือว่าว้าวเลย อุ้ยห้องนี้พี่ยังไม่มาเลยนี่คือห้องกินข้าวเหรอทุกคน นี่คือห้องกินข้าวด้วยนะครับทุกคน นะครับ ก็คือ เป็นทางเชื่อมระหว่างเขาเรียกว่าอะไรเป็นทางเชื่อมกับห้องโถงนะครับผมมาห้องกินข้าวนี้ได้ถือว่าเจ๋งดีครับถือว่าเจ๋งดีเลยโอเคครับผมนะก็เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับ map Terror Hotels นะฮะก็ค่อนข้างจะว้าวเลยทีเดียวนะครับผมสำหรับลิฟต์นะฮะสำหรับลิฟต์ใน map นี้ถือว่าว้าวมากๆเลยนะครับผมถ้าใครชื่นชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่ด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมสั่งซื้อเสื้อพี่ด้วยลิงก์ก็อยู่ใต้ล่างคลิปนะครับผมอย่าลืมไปจิ้มไปตำกันได้นะฮะเสื้อตัวถูกๆเองนะครับผมทุกคนสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับพี่ขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะครับและใครส่วนใครนะครับผมที่มีจุดเล่นของ Terror Hotel นะครับหรือว่ามี map อื่นที่อยากให้พี่รีวิวนะครับผมก็มาบอกกันได้มาคอมเมนต์กันได้เลยฮะทุกคนนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับพี่ก็ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่นะครับ